The North Face นะครับ ร้านอยู่ที่ Central World นะฮะ <laughs> The North Face เรามาป้ายยาไอเทมสำหรับไปวิ่งเทรลนะวิ่งเทรล TNF 100 Thailand วันที่ 18 มกราคม
มันไม่ได้เป็นแผ่นเดียวกันทั้งหมด
มันโอบขึ้นมา
วันนี้เรามาช็อปมาป้ายยาสำหรับสายเทรลนะจะสายเทรลแรกหรือว่าสนามนี้เป็นครั้งแรกเนี่ย แนะนำมาที่นี่เลย The North Face มาแล้วครบเลยทั้งรองเท้าทุกไอเทม เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับนักป้ายยาอันดับหนึ่งของประเทศนะนั่นคือ เจจันทบูรณ์ฮะ เจจันทบูรณ์อยู่นี่ สวัสดีครับเจ
อ้าวสวัสดีครับพี่โหน่งสวัสดีครับ
แหม นึกข้างหลังใครอะ ข้างหลังใครสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้
กำลังช้อปปิ้ง
คือพี่บอกแฟนเพจว่าถ้าอยากไปวิ่งเนี่ย น่าจะไปวิ่งเทรลแรกน่าจะ North Face ถูกไหมอีฟก็ไป North Face 100
ค่ะยิปเทลแรกเลย
นะ เทรลแรกเลย เจนี่ก็แบบเจ้าของสนามอ่ะนะใช่ไหม พี่ก็เลยอยากจะมาให้สองคนนี้มาช่วยกันป้ายยาว่าเอ้ยตั้งแต่หัวจดเท้าจะไปสนามเนี้ยมันต้องมีไอเทมอะไรบ้าง พี่ว่าเริ่มจากรองเท้าก่อน
รองเท้าเหรอครับ
นี่เหรอ item
item เนี่ยที่ใส่มาเนี่ย
อันนี้ชื่อรุ่นอะไร
อันนี้ Summit Pro 2 ตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวขาคาร์บอน
อันนี้คือคาร์บอนถูก
Summit Vertiv Pro 2 ครับ
ปะ มันพิเศษยังไงแล้วทำไมต้องเป็นคู่นี้
คือ มันเป็นรองเท้าสำหรับคนที่อยากจะทำ performance หรือว่าอยากจะวิ่งแบบเร็วๆหน่อยนึง
สาย performance ถูกไหม
สาย performance เพราะว่าหนึ่งละคาร์บอนที่มันให้แรงดีดกลับขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึงคือโฟมที่ข้างในเนี่ยคือตัว Pro 2 เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น ตัวโฟมตัวใหม่ มันดีกว่าตัวเก่า
มันคือ super foam เลย
Super Foam ใช่ และองศาของมัน curve
เออ
มันมา sweep มาปุ๊บมันเหมือนมันส่งไปเลย
แรงส่งไปส่งกลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อัตโนมัติ ใช่
คือเราวิ่งแล้วเรารู้สึกเลยใช่ไหมว่ามันต่างกับคู่อื่น
แล้ว รู้สึกครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวคาร์บอนนั้นเนี่ยเขาทำเป็นแบบเป็นชิ้น มันไม่ได้เป็นแผ่นเดียวกันทั้งหมดก็
มันโอบขึ้นมา
คือตอนเนี้ยมันทำเป็นมันมาสองชิ้นแล้วมันออกมาแบบนี้ เวลาเราวิ่งใน
อ๋อ
trail เนี่ยการทรงตัวอะไรมันจะดีกว่า
ไม่ล้มไม่พลิก
ใช่ ตัวเก่าก็ถือว่ามันดีแล้วแหละ แต่ว่าตัวเนี้ยมันพัฒนาขึ้นมาจากตัวเก่า
พี่อยากรู้ราคา อันนี้มันชื่ออะไร อันนี้อ๋อมันเป็นซีรีส์
นี่
ใช่
Summit
Summit Vectiv Pro 2 ตัวนี้เลยค่ะ
Pro 2 ครับ
มีสองสี
ตัวนี้
อ๋อมีสองสีอ่ะขอดู
ครับ
อันนี้เป็นสี limited ค่ะ
มันชื่อสีว่า
IKB
<laughs> แน่ตกใจ
โอ้ ตกใจ
IKB
เอามาคู่กัน
อันนี้เป็นสีแบบ อันนี้เป็นสีเผื่อใครอยากได้เป็นแบบสีเรียบๆ แต่ถ้าใครชอบสาย limited สายแบบของใหม่ต้องสีนี้
ยังมีไซส์เนาะ
นี่
อันนี้ราคา 8,300
350
เฮ้ยก็ถือว่าเป็นราคาที่อยู่ในเกณฑ์ของรองเท้า super shoe
ค่ะ
ถูกไหม
ครับ
super shoe นี่คือ super shoe แล้วถูกไหม
Super Shoe สาย
ของ trail
trail แล้วใช่
super shoe ที่คือที่สุดแล้วเร็วที่สุดแล้ว
ครับ
ไม่มีอะไรกว่านี้แล้ว มีไหม
ไม่มีแล้วครับตัวนี้
นอกจากเจจันทบูรณ์
<laughs>
เอาแบบนี้มั่งไหมพี่หนุ่ม
<laughs> เอาแบบช้าๆชิวๆนะ
อันนี้เป็นสาย speed ใช่ไหมถ้าเป็นสายตอนยอนแบบอีฟ
อ่า อ่า
นี่เลย
อ่าอันนี้แบบ
ดีมาก
ชิวๆชิว
ดีมากแล้วก็ราคาก็ไม่แรงเท่าตัวเมื่อกี้ด้วย
ๆอันนี้ชื่อว่า
Enduris 3ค่ะ
Enduris
3 นี่
3
ใส่อยู่ เป็นรองเท้าที่โอเคไม่ได้มีพื้นคาร์บอนนะแต่ว่า ความ support ของเขาอะใครที่เป็นสายแบบ ชื่นชมธรรมชาติแล้วก็ไม่อยากวิ่งแล้วปวดเท้า
อืม
คือบางทีรองเท้าที่มันบางเกินไปหรือมันดีดเกินไปอะ มันอาจจะเร็วกว่ารอบขาเราก็ได้อะพี่หนุ่มนึกออกปะ
เราเอาไม่อยู่
เราเอาไม่อยู่เราสู้กับความเร็วของรองเท้าไม่ได้
อืม
เราก็เลยต้องมาในรองเท้าที่มันเหมาะสมกับเรา
อือฮึ
ซึ่งอีฟอะ ลงตัวด้วยรุ่นเนี้ยอีฟชอบรุ่นนี้เพราะว่าด้วยความที่พื้นเขาหนาแล้วมันทำให้เวลาอีฟวิ่งนานๆอีฟไม่ปวดเท้า
อืม
หน้าเท้ากว้าง
อ่า
ซึ่งอีฟเป็นคนหน้าเท้ากว้าง อันเนี้ยก็จะไม่บีบหน้าเท้าอีฟด้วยที่สำคัญตรงนี้ด้วยค่ะที่อีฟชอบมากก็คือบางทีเราใส่รองเท้าที่ตรงเนี้ยบางมันจะทำให้เราแบบ
อืม อืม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 
ปวดเนาะพี่หนุ่มเนาะพอเราใส่ที่มันเป็นโฟมหนาๆตรงเนี้ย
อืม
หรือแม้กระทั่งตรงเนี้ยไอตัวลิ้นน่ะ
อ
เคยใส่รองเท้าที่ลิ้นมันบางไหมคะแล้วเวลาเราผูกเชือกรองเท้าแน่นๆน่ะ
ื ม อ่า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  มัน
แล้วมันกดหลังเท้าแต่คืออันเนี้ยลองสังเกตดูคือ
กด อืม
support ซะทุกส่วนทั้งหลังเท้าทั้งตรงเอ็นร้อยหวายทั้งตัวพื้นก็คือถ้าสายตอนยอนอีฟก็แนะนำเป็น
อืม
Enduris 3
อันนี้เนี่ยระยะไกลได้สุดแค่ไหนอะ
โอ้โหอีฟว่า100 ไมล์ได้เลย
ฮะเหรอ
คือถ้าใครที่เป็นคนที่แบบ ไม่ได้วิ่งเร็วอะแต่ต้องการวิ่งแล้วให้ตัวเองสบายเท้าอีฟก็แนะนำเป็นรุ่นนี้
อืม มี walk และ run อย่างเงี้ยเนาะอ๋อ
นี่ จริงๆอะ walk ก็ได้เพราะอีฟก็ใส่เดินเพราะอีฟรู้สึกว่าอีฟไม่ปวดส้นเท้า
อ๋อ อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็คือใส่แล้ว happy
อะ happy อันเนี้ยอีฟ happy แต่อันเนี้ยเจ happy
happy wife happy life
ถูก
โอเค
ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นซื้อให้เขามีแล้วใช่ไหม
มีสี
อ๋อมี
ใส่อยู่ใส่อยู่
ใส่อยู่ใส่อยู่ โอเคนั่นคือสองคู่ละอ่ะไป trail มันต้องมีเป้อ่ะพาไปหน่อย
อ๋อโอเค อันนี้คือ
นี่
รุ่นใหม่ล่าสุดของ
สวยมากอะ
The North Face
ถ้าไม่ไป trail ใส่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ไป trail ก็ใส่ได้
มันสวย
ใส่
ครับผม
นะพี่หนุ่ม
ก็ใส่
ใส่ของใส่เฉยๆใส่ถ่ายรูปก็
ใส่วิ่ง
ยังเก๋เลย
เท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้
สวยพี่หนุ่ม
อันนี้ซื้ออันนี้นอกรอบกูจะซื้อเอง
5,200
5250
ราคากลางๆไม่
อืม
ครับ
ซื้อเป้ได้ขวดน้ำด้วย
ก็คุ้มแล้ว
และจะบอกว่าอีฟใส่เป้น้ำ The North Face มาหลายรุ่น อันเนี้ยอีฟ happy มากตรงที่เขารับฟังเสียงของนักวิ่ง
อ่า
ตรงที่รุ่นก่อนนะคะมันจะไม่มีตัวรัดตรงนี้
อ๋อเพราะมันให้
แล้วเวลาสมมุติวันหนึ่งเราเอวเล็กเอวใหญ่คนเรามันเอวไม่เท่ากันน่ะ
ให้กระชับ เออว่ะ
ดังนั้นน่ะการที่มี รัดเข้าไปอ่ะมันทำให้ไม่เขย่า
อ่า
พอมันไม่เขย่าเหมือนการวิ่งเป้ที่มันเขย่าบ่อยๆอ่ะมันจะบาดเรา แต่เป้ที่มัน กระชับไปเลยอ่ะ มันเป็นเนื้อเดียวกับเราไปเลย
อ่ะพี่เจลองใส่ให้ดูหน่อยว่าเออใส่คู่กันยังไงถ้ามาคู่นี้ต้องซื้อแบบ
เจใส่
คู่ครับใช่
คู่วิ่งอ๋อ
แล้วถ้าสมมติว่า
เจ๊ดี
เราใส่ของไม่เยอะอะค่ะอย่างบางคนยังใส่ของไม่เยอะมันสามารถปรับดึงตรงเนี้ยให้รัดเข้าไปอีกได้
มันดึงได้
อืมเอาไหนเดี๋ยวเราดึงจากข้างหลังก็ได้
ครับ
อ่า
อ่ะโอ้โหพอดีเลย
มันดีอย่างคือ
พี่เจล
เฮ้ยเราควรใส่ไซส์อะไรตามเสื้อผ้า
ที่จริงก่อน
ถ้าเราใส่เสื้อ M เราต้องใส่ S ป่ะ
M ก็ได้ MS มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้เราจะใส่ของเยอะไหมข้างหลัง บาง race บางอุปกรณ์บังคับไม่เยอะเราก็ใส่น้อย
อ๋อ อ่าฮะ
อาจจะใช้ไซส์ที่น้อยกว่าเล็กกว่าหน่อยหนึ่งก็ได้เพื่อที่มันจะไม่ได้กระชอกเวลาเราวิ่ง
อ่า
แต่ตัวนี้คือมันพัฒนาขึ้นมาแล้ว
เนี่ยมันรั
นอกจากคือรัดตัวเนี้ยมันจะได้แน่น
ดแน่น
แล้วอย่างหนึ่งคือเราใส่โพไม้โพตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้ใส่ไม้โพ
อ่ะไหนนะ
อ่า
เนี่ยค่ะไม้โพมันสอดเข้าไป
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่มันใส่ไม้โพได้
มันจะไม่ตกเลยทีนี้
อ๋อมันยืดด้วยมันยืดด้วย
ใช่ยืดถ้าเป็นตัวบัน
เราไม่ต้อง
มันยืดนี่
จี้ตรงนี้ใช่
โอเค
แล้วก็สมมุติวันหนึ่งพี่หนุ่ม พกของน้อยเราไม่อยากให้มันพองมาก
อ่าฮะ
บีบตรงนี้ค่ะแล้วก็ลูดเป้ก็จะรัดกระชับเราเข้าไปอีก เนี่ย
นี่มันเอาไว้วิ่งถนนก็ยังได้
เป็น อย่างผมเมื่อก่อนใช้ไซส์ S แต่ตัวเนี้ยใช้ ML ได้เลย
ML ได้เลย
ใช่เพราะว่ามันปรับได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ที่ผมชอบมากสุดคือเขาเปลี่ยนตัวที่ผ่านมานะตัวเนี้ยเขาจะใช้เป็นเนื้อผ้าของตัวนี้ซึ่งมัน
มัน
ยืดไม่ได้
ไม่ยืด
มันไม่ยืด
อ๋อมันนิ่งไหม
ใช่แล้วเราเวลาเราไปใส่
ใส่ขวดน้ำ
ขวดน้ำเนี่ยมันใส่ยากมันดึงแบบนี้ไม่ได้
มันไม่
เขาเอาตัวไม่ยืดนะไปไว้ข้างหลังซึ่งมันมีผลดีเพราะว่าใส่น้ำใส่ลงไปแล้วมันจะไม่ใช่มันล็อก
ล็อก
มัน
อยู่เลยอยู่เลย
ไม่อยู่เลยครับเป็นเนื้อผ้าตัวนี้อยู่นะมันยังเป็น
มันไม่นี้เนาะอันนี้ก็ระบายอากาศ
เนื้อผ้าที่ยังยืดได้หน่อยหนึ่งอยู่ยืดหยุ่นได้หน่อยหนึ่งแต่ว่าข้างหลังก็คือ fix ไปเลย ใส่ของหนักเท่าไหร่มันก็ไม่ยืดแล้วแล้วอย่างหนึ่งคือมีช่องสำหรับถุงน้ำ
มันแบ่งกันนะ
ใส่ bladder ได้
อ๋อ
มันจะแบ่งอันนี้ถุงน้ำ
นอกจากใส่ของข้างในนี้แล้วครับ
แล้วก็อันนี้ก็มา
อ๋อแยก
คือ
ถกใช
ส่วน
ใช่
่
แยกพาร์ท
คือถ้าไม่อยากใส่ของไม่อยากใส่น้ำข้างในเนี่ยเพราะว่าปกติถ้าใส่แบบเนี้ยมันจะเอาเข้าออกยากสำหรับนักวิ่งนะ
อืม
ตัวเนี้ยคือใส่แบบนี้ปุ๊บใส่ bladder ตัวนี้ปุ๊บ
ล็อกเลย
ถุงน้ำก็ล็อกไว้เลย
อ๋อ
มันก็แล้วก็เอา ไอ้ตัวนั้นนะ
รับสักใบไหมคะ
เออเออเดี๋ยวซื้อ <laughs> เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
แล้วก็เอาไอ้ เอาหลอดดูดใส่ออกมาตรงนี้เลย
อ๋อโอเค
ใช่แล้วก็เอามาใส่รัดกับตรงนี้ แล้วก็
แล้วอยู่ได้กี่ปี
อย่างทน
ตัวนี้ผมมาทนมากนะของ
อืม
รุ่นเก่าๆที่ผมใช้มันยัง
นกหวีด mandatory gear มี
ดีอยู่เลย
มันไม่พังแล้วทีเนาะอ๋อ
ครบ
นกหวีดใช่
มีนกหวีดมีครบโอเค
ครับ
ค่ะแล้วก็ข้างหน้าก็มีช่องใส่เจล มีเป็นแบบถ้าจะเก็บเงินก็อยู่ในซิปดีกว่า
ครับ
นี่
เหมาะกับโทนสีของสนาม North Face ด้วย
ใช่
ใช่
เหมาะมาก
ออกจาก
โอเค เพราะฉะนั้นใครจะไป
อันนี้คือ
TNF 100มก
ครับ
รานี้ 18 แล้วก็เอาอย่าลืมนี่
นี่แหละเป้นี้แหละ
พร้อมรองเท้านี่เลย คู่นี้เลยจัดคู่เลย
500 เมล
คนเร็วก็ไปอันนี้คนช้าก็มานี้
ทีนี้มันร้อนต้องใส่หมวกไหม
ระยะที่ใช้เวลาค่อนข้างจะนานเช่น50หรือว่า100ที่ทำ2ลูปเนี่ยแนะนำเลยสำหรับผมนะคือตัวผมเนี่ยบังคับเลย
อ่า
<laughs> ต้องมีอย่างน้อยรอบ2ต้องมีซึ่งรอบแรกเนี่ยผมอาจจะใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงกว่า
อ๋อ
นี่นะ
ประมาณเนี้ย
อ่า
นี่นะ
แต่หมวกนี่แหละ สิ่งที่จะบังแสงแดดสำหรับคนที่วิ่งเร็วนะผมแนะนำ
เป็นแบบนี้แหละ
เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าหาตัวที่มันระบายอากาศได้ดีหน่อยนึง
อ่า
ถ้าจะให้ดีก็เน้นเป็นสีขาวจะดีกว่าสีดำ
สีขาวที่ไม่ดูดความร้อน
ที่ไม่ดูดความร้อน
อ๋อสีขาวนะโอเคแต่ถ้าอีฟนี่
อือฮึ ขาว
ถ้าเป็นสายตอนย้อนกลัวรังสี
ไอตอนย้อน
UV ใดๆนี่เลยโอ๊ยนี่ก็มีอยู่ในหัวไปนี้เลย
อ่า อ่า
นี่
อ่า
อันนี้ก็คือป้องกันแดดจากทุกทิศทางแต่ว่าตรงนี้เห็นอย่างเงี้ยระบายอากาศนะคะ
อ๋อนี่ไง
นี่ไงเปิดออกมาก็เป็นรูระบายอากาศอยู่
ลมเข้าได้
เออพี่กำลังจะถามว่ามันไม่อบเหรอ
ใช่ แล้วก็ที่ใครกังวลว่าปีกมันบานมันจะวิ่งเขย่าไหมนี่
อ่า
รัดใต้คางไว้รวมถึงรัดหลังหัวก็ได้
อ่าโอเค
เนี่ยค่ะแต่ visor ถ้าเป็นไปได้อีฟไม่แนะนำ visor
เพราะ visor เพราะ
เพราะ visor มันจะเปิดกระหม่อม
อ๋อ
คุณจะบังได้แค่แดดที่มันกระทบตาเราแต่หนังศีรษะเราจะไหม้
อ๋ออ๋ออ๋อ มันจะร้อน
ไหม้เลย คือไม่แนะนำถ้าไป
โอเค
The North Face 100 ใช้แบบนี้ดีกว่า
อ่านั่นนะ โอเคใช้แบบนี้นะอันนี้เท่า
ใช้แบบอย่างเงี้ย
ครับ 1,250
ไหร่อ่ะ อ๋อโอเค
ก็ราคาตามตลาด
ราคา
ครับ
ปกติมาตรฐานอันนู้นเท่าไหร่อีฟ
1,750ค่ะ
อ๋อโอเค
ใส่เดินป่าใส่ ตัดหญ้าใส่ทำอะไรได้หมดไปเที่ยว
แต่สัญญาโอเค ได้
ป่าอ้อยเลย
อ่า อ่ะมีหมวกแล้วมีรองเท้าแล้วไออย่างแบบร้อนๆอย่างเงี้ยพี่เคยเห็นบางคนใส่ปลอกแขนเพราะว่าสาวๆนี่แบบ
อันนี้
อ่า
นะปลอกแขนเท่าไหร่อ่ะ
1,650ค่ะ
อ๋อเฮ้ยแล้วมันจริงๆไม่ต้องขาวหรือมันดำวะ
ถ้าผ้ามันกันแดดอะพี่หนุ่มมันก็เปรียบเสมือนเอาจริงๆที่เขาจะบอกว่าตอนวิ่งอะ ให้ทาครีมกันแดด
อ่า
กันแดดก็ต้องทาตัวนี้ก็ต้องใช้
อ๋อ
เพราะว่ายังไงก็ตามแต่กันแดดมันเอาไม่อยู่หรอกถ้าบางทีเหงื่อเรามันออก
อืม
ด้วยความที่อีว่ามันสีดำก็ดีนะแต่ถ้ามีสีขาวก็ดีแต่ว่าหลายคนอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้อง1,650
อืมอืม อืม อืม
ไปซื้อแบบถูกๆดีกว่าแบบถูกๆอ่ะประสิทธิภาพในการกันแดดอ่ะมันก็จะลดลงไปตาม
อืม อืม
ราคาซึ่งตอนที่อีฟใช้วิ่งอ่ะ อีฟก็ใช
น็อต้
North Face อันนี้แหละค่ะอีกอย่างก็คือว่าเวลาเลือกซื้อให้เลือกซื้อไซส์ให้ถูกกับแขนด้วย
อืม เออมันต้องยังไงใช้
มันจะมีไซส์บอกอย่างอันนี้ ML แล้ว
ก็ตามเสื้อเราถูกไหม
ก็ตามอีว่ามาลองดีกว่าแล้วเขาก็จะมีตารางไซส์บอก
อืม ก็น่าจะประมาณนี้เนาะก็คือมีทั้งรองเท้า
รองเท้า
หมวก
หมวก
เป้
เป้
เป้ใช่
เสื้อ
เสื้อ
ที่หญิงเสื้อ
เอออันนี้
breathable คือตัวที่มันระบายอากาศได้ดีเนี่ยคือจะมีผลต่อ performance สำหรับคนวิ่งเร็วมากสำหรับวิ่งช้าก็ใช้ผ้าที่มันระบายอากาศได้ดีครับลงมาเนี่ยมันเข้าไปถึงหนังเรา ครับผมครับ
มีของแล้วตอนต่อไปต้องคุยเรื่องไม่มีของอย่างเดียวไม่ได้มันต้องคุยเรื่องซ้อมกับเรื่องสนาม
สนาม
วันซ้อมเจซ้อมยังไงสำหรับสนามนี้เนาะต้องมีเกณฑ์มีอะไรไหมแล้วก็รวมถึงสนามนี้คอร์สสนามมันเป็นยังไงต้องเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเจอในตอนหน้า ครับ
ครับผม
ตอนนี้ EP นี้ขอบคุณทั้งเจและอิฟครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ The North Face แล้วก็เอาไว้
เดี๋ยวซื้อ
<laughs> เป็นเนื้อเดียวกับเราไปเลย
เหมาะกับโทนสีของสนาม North Face ด้วย
ใช่
ใช่
ครับ
นี่เราอยู่กับเจแล้วก็อีฟนะครับ ที่คุ้นเคยกับสนาม TNF 100 ปีหน้าเนาะปีหน้า 2025 วันที่
25
18 มกราเตรียมตัวยังไง เอาซ้อม part ซ้อมก่อน ก็คือใครอยากได้ PB มาสนามนี้
ใช่
เทรล100แรกก็แนะนำมาสนามนี้
สนามนี้ครับผมเพราะว่ามันวิ่งได้ตลอดถ้าวิ่งไม่ได้ก็เดินเดินสลับวิ่ง
เอ๊ะ
พี่หนุ่มสนใจไหมคะ
ปิดรับสมัครยัง
ยังยังยัง
อ๋อยังไม่ปิดเหรอ
ไปใคร
ยัง
ปิด
พี่หนุ่ม
สมัครได้อยู่ไหม
เมื่อไหร่อ่ะ ฟังแล้วแบบฮึกเหิมอ่ะ
เขาเพิ่ม